สนามบินแตก ซุปตาร์สาวคนนี้เตรียมเยือนไทยพบปะแฟนครั้งแรก เรียกได้ว่ากระแสซีรีส์ดัง Extraordinary Attorney Woo ทำให้นักแสดงสาวพัคอึนบิน ที่มารับบททนาย อูยองอู แจ้งเกิดโด่งดังเป็นพลุแตก จนทำให้ค่าตัวของพัคอึนบิน พุ่งสูงขึ้นสองเท่านับตั้งแต่ซีรีส์เริ่มออกอากาศ ก่อนหน้านี้ ค่าตัวอยู่ที่ประมาณ สองร้อย ล้านวอน ประมาณ ห้าจุดห้า ล้านบาท แต่ปัจจุบันมีการขยับขึ้นเป็น สี่ร้อย ล้านวอน ประมาณ สิบเอ็ด ล้านบาทเลยทีเดียว และล่าสุดวันนี้ สี่ พฤศจิกายน หกห้า พัคอึนบินก็ได้ปรากฏตัวที่สนามบิน กำลังเดินทางมาไทย เพื่อจัดงานแฟนมิทติ้ง สองพันยี่สิบสอง ParkEunBin Asia Fan Meeting Tour in Bangkok พบปะแฟนๆ ชาวไทย วันพรุ่งนี้ ห้า พฤศจิกายน ที่ เอ็ม ซี ซี Hall เดอะมอลล์ บางกะปิ ขณะที่แฟนๆ ก็ต่างตื่นเต้นเฝ้ารอที่จะได้เจอกับทนายอูยองอู และพร้อมใจกันติดแฮชแท็ก ParkEunBin in Bangkok กันสนั่นโลกออนไลน์เลยทีเดียว